เดี๋ยวตั้งลำก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับช่อง จิ
ช่องจิงโจมบรโค
จมมทุกขกอทูเลแล้วก็เฮฮาฟิล์ม
สวัสดีครับ
ครับ
เราจะมาหว่านแหดูนะครับว่า
หวานดูหรือหวานเอาปลาครับ
หว่านเอาปลานะ
ครับ
ว่าฝีมือเรายัง พัฒนาขึ้นหรือว่าด้อยกว่าเดิม
ครับ
อันดับแรกเราก็ตั้ง
ครับ
หลักตั้งท่าให้ดีก่อน จับโอเครออาหารใกล้ๆเนี่ยนะ โอเค
ก็
ครับ
เดี๋ยวเอา ตรงกลางมันจะเป็นลึกหน่อยนะ
ครับ
ตรงกลางมันลึก ตรงกลางมันลึกไม่รู้จะ เดี๋ยวรอดูเรียกปลาดิเรียกปลากู กุ๊ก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 
เฮ้ย
เรียกปลาดิ
กุ๊กเหรอ
กุ๊ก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 เร็วเรียกปลาให้มันได้ยินเสียงเรียกดิ เสียงดังๆดิ
โอเคนะ
เสียงดังเสียงดังนี่เสียงดังๆ
กุ๊ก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 
ต้องเรียกมันต้องเรียกมันครับปลาที่นี่เดี๋ยว
โอเคครับ
เรียกมันเรียกมันเรียกมัน เอาแหเดียวจบเลยนะ ก็เรียกมันไง
โอเคครับ
เรียกมันมาแล้วครับเรียกมันเริ่มเรียกมันมาแล้วครับเรียกเสียงดัง ไอ้จี้เรียกปลาที่เร็ว นะครับเรียกแล้วมีคนมาดูแล้วครับ
โอเคนะ
เรียกเดี๋ยวนี้เรียกคนมาดูก่อนเสียงดังหน่อยเสียงดัง เสียงดังเหมือนเรียกไก่อะ
โอเคนะ
อ้าวชามาเรียกปลาหน่อยเร็ว ชา น้องชามาเรียกปลาหน่อยเร็ว มาเร็วมาเรียกปลามาหน่อย เรียกดิเรียก ก็วันนี้เราจะเอาแหเดียวนะครับท่านผู้ชมแหเดียวเพื่อได้หม้อหนึ่งครับวันนี้ครับ ประมาณ7ตัวได้นะคำนวณแล้วครับ ผู้กองชาเรียกปลานี่ เคาะเรียกปลา ดังกว่านี้ที่ดังกว่านี้ เรียกโอ้ เรียกดังๆเคาะเรียกสามชาก็ได้เรียกปลาสามชาก็ได้เร็วเร็วเร็ว ร้องเพลงด้วยดิร้องเพลงยังเล็กยังเรียกมาเรื่อยๆเรียกมา ร้องเพลงด้วยผู้กองชา
โอ้ ย อิว
ผู้กองชาร้องเพลงด้วยเร็ว
โอ้ ย ปลาละเอ๋ย เอาปลาละว่า
ปลาไม่มา
มาหวานปลาเขา เขาจะด่าเอาไม่ว่า ไม่เป็นไร
น้องเล็กเดี๋ยวเตรียมตัว น้องเล็กเอาเลยเตรียมตัว ปาน สวยงาม สวยงามสวยงามเอาลงเร็วจีเร็วลงเร็ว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  ลงคนข้างๆเร็ววันนี้โอ้ปลาไม่ได้หรอ ไม่ได้ปลาหรอกดูแล้ว
โอ้ย กดข้างๆก่อน เอาขึ้นได้เลยแหละ พี่
ไม่มีปลาสักตัวหรอกอย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยวดึงขึ้นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงขึ้นเลย
หาเล่นไปเล่น
เพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ถ้าไม่ได้ปลาก็นะครับ ไปซื้อหมูมาแทนครับ นี่มื้อเที่ยงครับมื้อเช้าเรา ทานน้ำพริก กับผักครับวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นต้มปลาครับ มื้อเที่ยงของเราวันนี้
ตัวเล็กตัวเล็กตัวนึง
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวหนึ่ง ไม่ได้สักตัวแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้สักตัวครับ
ได้มีอยู่เดี๋ยวนะ
ตัวนึง
ได้ตัวเดียว
ปล่อยเหอะตัวเล็กเด้อ
โอ้ย
โอ้โห
กี่ตัวนี่กี่ตัวไหนเอากูถังมากูถังมาแล้วมีหอยด้วย ตัวใหญ่ตัวอุ้ยปลาขาวอันนี้ปลาขาวปลาขาวต้มอร่อย ปลาช่อนด้วยผู้ชม
โอ้ยได้ช่อนด้วยนะ
ได้ช่อนด้วยได้3ตัวท่านผู้ชมครับ4ตัวอุ้ยได้ปลาช่อนด้วยปลาช่อน โอ้โหปลาช่อนนี่มันออกลูกทีนะ 1 2
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้4ตัว ครับ ครับนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ ต้มยำ ต้มยำต้มยำ อันนี้ปลาขาวปลาขาวปลาขาวเอ้ยต้มเลย เราเปลี่ยนมุมบ้างนี่พี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เล็กนี่เห็นไหมตรงนี้
ก็ซ่าจน ไปนู่นเลยมุม
หอยหอยเอาหอยเอา หอยวานนี่ตรงนี้มาแล้วนี่ วานให้แตกๆกว่านี้หน่อย เอาหอยได้มาแล้ว3ตัว โอ้มีปลาหมอก็มีปลาหมอตัวเล็กๆนะลูกปลาหมอนะ ปลาหมอนี่ไปกับน้ำดีมากเลยทนน้ำมา ท่านผู้ชมครับ ได้มากี่ตัว5ตัวครับ ปลาหมอตัวเล็กนี่เรา วางไว้นี่วางไว้นี่แหละวางไว้นี่ก่อน วางไว้นี่ก่อน นี่เล็กๆนี่แล้วเล็กนี่ มัน มันเป็นบ่อลึกนะนี่ มันเป็นบ่อลึก นี่เล็ก แต่ตรงนี้เล็กนี่ตรงนี้เล็กไป
ผมต้องไปตีน้ำตรงนู้นมา
ไม่เรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไม่ต้องกุ๊กแล้วเนี่ยเอาเลยนี่
เรียกกุ๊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 ก
กุ๊ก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 
อุ้ยนี่เล็กเปลี่ยนที่ไหมมานี่เล็กมานี่เร็วเล็กมานี่เร็วนี่เล็กเร็วเร็วเร็ว เล็กมานี่เร็วไม่ใช่แล้วนี่เร็ว เร็วเร็วเร็วเรียกตุ๊กตุ๊กเมื่อกี้เสียงเองอ่ะ
เฮ้ยเหยียบเชือกเลย
โอ้ยมันไปทั่วเลยเว้ย ผมไม่ได้ยินเสียง ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวก็ดูนี่ เรียกดิเรียกดิ เรียกดิ
นคร
นู่นเล็กนู่นไปนู่นเลย
ไกล
มันไกลแต่ว่าบ่อลึกหน้าเล็กตรงเนี้ย
นี่ตรงนี้ลึกจริง
ลึกครับลึกมาก
แล้วนี่ยังโดดไป
ไม่มีแล้วหายหมดนี่มานี่เล็กมา
ใส่เลย
เรียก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 
ซัดเลย ซัดเลยนั่น
ไปไกลๆหน่อยเล็กไปไกลๆหน่อย โอ้ย เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โดนไม้ <laughs> น่าจะไม่ได้สักตัว